ทำไมเป๊ปถึงเชียร์เด แซร์บี้ให้คุมบาร์ซ่า สวัสดีครับ สาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับ ช่วงนี้ครับประเด็นเรื่องโค้ชใหม่ของบาร์เซโลนาเนี่ยอาจจะเยอะสักนิดนึงเนาะแต่มันเป็นเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสโมสรครับ ก่อนหน้านี้เราเลือกที่จะให้เวลาให้ใจกับชาบีครับที่เป็นมือใหม่ทางด้านการเป็นโค้ชการเป็นผู้จัดการทีมครับ แต่สุดท้ายแล้วครับเจ้าตัวก็ต้องยอมแพ้และลาออกไปเอง เพราะว่าทนกับความกดดันไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตัวแทนมันเลยมีความสำคัญอย่างมากครับ มันทำให้เห็นว่าบอร์ดบริหารเนี่ยอยากจะให้บาร์เซโลนาไปในทิศทางไหนครับ มันก็มองผ่านจากการเลือกโค้ชนี่แหละครับ ซึ่งข่าวทุกวันนี้นะครับก็ตีไปตีมาแหละครับว่าตัวเต็งเป็นคนนั้นคนนี้มีมากมายครับ แต่อันดับเนี่ยก็คือขึ้นลงในแต่ละวันครับสลับกันขึ้นลงว่าใครเป็นเต็ง1เต็ง2เนาะและแน่นอนครับว่าทุกโพลที่มีการพูดถึงโค้ชเนี่ยมันมีเดแซบี้ครับกุนซือไบรตันเนี่ยติดอยู่ในทุกโพลเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาพูดถึงเขาเนี่ยแหละครับแต่ผมไม่ได้แบบมาพูดถึงมุมมองตัวเองที่มองเขานะ ผมจะมาพูดถึงมุมมองของโค้ชอย่างเป๊ป กวาดิโอล่าครับที่มองเดแซบี้คนนี้ครับแน่นอนครับว่าถ้าคุณอ่านบทสัมภาษณ์ของเป๊ปเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเดแซบี้เนี่ยบ่อยพอสมควรนะคือเขาชื่นชอบเดแซบี้อ่ะนั่นแหละคือเขาชอบสไตล์แบบไบรตันมากเลยนะเป๊ปอะเป๊ปเคยพูดถึงเดแซบี้ว่าแบบโรเบโตคือหนึ่งในผู้จัดการทีมที่มีอิทธิพลมากที่สุดในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาเลย เขาเป็นคนที่มีแนวทางในการเล่นเนี่ยชัดเจน ตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดด้วยซ้ำนะว่าเขาจะพาไบรตันกลับมาฟอร์มดีได้ในระยะเวลาสั้น แต่เขาก็ทำได้ ค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในการสร้างสรรค์โอกาสของพวกเขาเนี่ยเฉลี่ยเกมนึงเนี่ยน่าจะ 20-25 ครั้งได้ละมั้งเขาเนี่ยดีกว่าคู่แข่งเสมอ เขาเป็นทีมที่เล่นครองบอลแบบที่ผมอ่ะไม่ได้เห็นมานานแล้ว ทุกตำแหน่งเนี่ยช่วยกันได้ดี ผู้รักษาประตูเองก็เช่นกัน ผู้รักษาประตูของเขาเนี่ยเล่นเหมือนกองกลางตัวรับเลย เขาสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะตอบโต้คู่แข่งให้ได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นผมเนี่ยเลยได้เรียนรู้อะไรจากเดแซบี้มากมายเลย เดแซบี้เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผมเนี่ยเปรียบเขาเหมือนร้านอาหารมิชลินในเมืองบาร์เซโลนาเนาะ ร้านนี้ชื่อร้านว่าเอลบูเร่ นี่คือร้านอาหารที่ดีที่สุดสำหรับผมร้านหนึ่งเลย หัวหน้าเชฟที่นั่นเนี่ยมีการเปลี่ยนวิธีการปรุงการรังสรรค์อาหารอย่างเสมอ คือมันเปรียบกับไบรตันของเดแซบี้เลยที่มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน มีการเคลื่อนไหว ที่น่าทึ่งมาก นั่นก็คือสิ่งที่เป๊ปพูดถึงเดแซร์บี้ครับ แม้ว่าตอนนี้เนี่ยไบรตันของเดแซร์บี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่บนหัวตารางนะ แต่ก็อยู่อันดับ 9 ฟอร์มมีหลุดบ้าง แต่ก็อย่างที่เป๊ปบอกแหละครับ สิ่งที่เป๊ปเห็นคือทรงบอลมันมีเว้ย มันมีทรงบอลที่ชัดเจน เอกลักษณ์มันใช่เลย ทรงบอลมันดีมาก แต่ข้อเสียของไบรตันน่ะก็คือเกมรับนี่แหละ ที่มักจะเสียบอลอยู่บ่อยๆ เสียบอลง่ายๆครับ แต่ถ้าฟังในมุมมองเป๊ปอ่ะ ผมว่าเขาก็เห็นอะไรบางอย่างที่เขาก็รู้สึก cheer up ให้มาคุมบาร์เซโลน่าเหมือนกันนะ แน่นอนครับว่ารุ่นน้องของเขาอย่างชาบีเนี่ยออกไปแล้วในการที่เขาจะ cheer up ใครสักคนเนี่ยก็ต้องมองตรงนี้ด้วยแหละครับว่าทำไมเขาถึง cheer up คนนี้ครับ เพราะว่าบอร์ดบริหารจริงๆแล้วเนี่ย ก็สุ่มก็มองนะว่านอกจากเป๊ปแล้วมันมีใครที่มันพอจะขึ้นมาทำได้แบบเป๊ปได้บ้างนะครับก็นั่นแหละครับ แต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะเสี่ยงสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหมือนเกรแฮมพอตเตอร์ที่มาทำไบรตันดี พอไปคุมเชลซีก็พังก็มีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเดแซร์บี้จะเป็นอย่างนั้นอีกหรือเปล่า จะเป็นอย่างนั้นก็ได้ หรืออาจจะมาคุมแล้วปังเลย ก็เป็นไปได้ครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงครับ เดแซร์บี้เนี่ยเหมาะไหมหรือไม่เหมาะกับบาร์ซ่าลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ Gracias.